งานกับที่โกนหนวดโกนไวไม่บาดผิว
ก็ดีใจครับคำว่า โกนหนวดจนได้ดีมีอยู่จริง
เออมันได้ดียังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ไม่คือผมเป็นคนใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้าอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ จะมีการโกนผ่านโซเชียลบ้างตั้งแต่ลูกค้ายังไม่เข้า
เออ
จนลูกค้าเข้า ผมก็ตกใจเอ๊ะแฟนๆเราส่วนมากเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่โกนหนวดเข้าก็เฮ้ยแสดงว่าโกนจนได้ดีมีอยู่จริง
เออเขามองเห็นอะไรแบบตอนที่เราโกนหนวดหรือเปล่า
อาจจะมองเห็นอะไรในตัวผมบ้าง
<laughs> หรือว่าเราโกนหนวดแล้วเราแบบมีท่าแบบอะไรอย่างนี้ไหม ที่เขามองเห็น
ผม อาจจะใช่มั้งไม่รู้ครับก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วมั้งก็เลย
เออแต่เราเห็นคุณทำท่าแบบว่าโกนหนวดแบบว่านี่อยู่นะเซ็กซี่นะตอนโกนหนวด
ผมก็โกนตามจุดที่มันมีแต่ตอนเล่นเกมมันมีจุดอื่นด้วยก็แปลกใจ
เออ เออ
หนวดไม่เคยขึ้นถึงตรงนี้เลย
เออปกติโกนหนวดทุกวันไหมหนวดเราขึ้นบ่อยไหม
ประมาณ3 วันเฉลี่ยครับ
อ่าแต่ก็ถือว่าโกนแล้วแบบหน้าเด็กลงนะ
คือถ้าเกิดออกอีเวนต์ต้องโกนอยู่แล้วเพราะว่า หนึ่งมันจะขัดใจผู้จัดการแล้วก็ช่างแต่งหน้าเพราะว่า
อ่ะ
เขาดูไม่สบายใจหน้าดูไม่เกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็โกนไปจากบ้านเลยหรือว่าเขาไปจับโกนแบบหน้างานอะไรอย่างงี้ไหมทำไมวันนี้ไม่โกนหนวดมาอะไรอย่างงี้
มันก็ มีบางครั้งที่ลืมบ้าง
เออ
ทางช่างก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะ
เออ
adapt บางทีเป็นที่โกนคิ้วอย่างเงี้ย มันก็ไม่เกลี้ยงอ่ะสู้เราโกนมาแต่บ้านก็ดีกว่า
อ่า เอออะอย่างวันนี้เรามาเนี่ยเราพกแบบไปได้ทุกที่เลยนะพกได้ติดตัวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คือก่อนหน้าลูกค้าจะเข้าหรือว่าตอนนี้ลูกค้าเข้าแทนผมก็พกไปอยู่แล้วเวลาเพราะว่าพอหนวดขึ้นบ่อยเคยมีงานต่างประเทศอ่ะ3
สะดวกนะ
วันมันก็ขึ้นแล้วอ่ะก็ต้องใช้ แล้วผมใช้ที่โกนแบบ อย่างเงี้ยไม่เก่ง ก็เนี่ยแหละได้ที่โกนหนวดไฟฟ้า
เอออันนี้เราได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างแบบดีกว่าอันเก่าๆที่เราใช้ไหม
อ่า
มีพัฒนาการอันใหม่
ดีกว่าครับเพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้คือรุ่นแรกที่ใช้ก็ใช้ของ Philips อันนั้นพ่อให้เป็นของขวัญ
อืม
คือเมื่อ น่าจะเกือบ10 ปีอ่ะตอนนั้นคือเขายังแบ่งเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ ไม่กันน้ำกับกันน้ำตัวใหม่เป็นกันน้ำเนี่ยแต่ตอนนี้คือเขาเอาตัวกันน้ำมาทำเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วซึ่งสิ่งที่ได้คือ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ระคายเคืองผิวเวลาโกนก็คือจะอ่อนโยนอ่ะสิวก็จะไม่ขึ้นผู้ชายโกนหนวดสิวชอบขึ้นนะ
อ๋อ
ใช่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวล
ก็คือแบบว่าไม่บาดผิวแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอออย่างวันนี้ก็มีแบบกิจกรรมสนุกสนุกกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เล่นเกมกับแฟนๆทีไรก็ดู ปั่นป่วนเลย
เออ
แต่ก็สนุกก็ดู enjoy เหมือนได้เล่นกับเพื่อนแหละเพราะว่า ผมก็ take แฟนๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ feel เพื่อน
ก็
feel แฟนอะไรอย่างงี้ไหม
ผมไม่อยากให้มีระยะห่างมากไปหน่อยก็จะสนิทกันก็เหมือนเล่นแกล้งกับเพื่อน
เออ อย่างเราแบบชอบแบบเป็น feel เพื่อนหรือ feel แฟนเยอะกว่ากัน ที่มาในวันนี้
feel เพื่อนนะ
feel เพื่อนเหรอ
ใช่
เล่นเกมแบบสนุกสนาน
ไม่มีใครอยากใกล้ผมนะ จากที่ดู <laughs> ดูไม่มีใครอยากใกล้เท่าไหร่
เราก็ นี่ไงพอเราโกนหนวดมาแล้วหน้าเด็กไงเราดูหล่อขึ้นกว่าเดิมเราเลยเขินหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
อ่างั้นฝากผลิตภัณฑ์แล้วฝากงานวันนี้เอ่ยนิดนึง
แล้วผมก็ตอนนี้ Philips เขาก็เปิดตัวที่โกนหนวดใหม่ ก็ฝากไว้ได้ครับผมรู้สึกว่าใครที่เป็นผู้ชาย จริงๆหนวดมันขึ้นบ่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็พอเป็นใบมีดเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นตออะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นก็จะตัดแล้วก็ มันเหมือนไม่ต้องมีขั้นตอนแบบ สมมุติว่าเราจะอาบน้ำแปรงฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโกนหนวดอ่ะมันจะเป็น3ขั้นตอนละแต่ตอนนี้ขั้นตอนโกนหนวดมันเร็วมาก ผมเองไม่เกิน1นาที เสร็จก็เลยไม่รบกวนเวลาเลยแล้วก็สะดวกด้วยจริงผมว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูครับผมว่าดี
ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนอะไรอย่างงี้ได้
ใช่ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนได้หมดเลย
ฝากคนที่เรารักอะไรอย่างงี้
หรือขายต่อก็ได้ แฟนๆก็คงไปขายต่ออยู่ปะ
แล้วก็จะมีซื้อไปฝากแบบคนที่เรารักด้วยอย่างงี้นะใช้ได้
ที่ผมอยากคนที่เรารักได้ใช้ได้ครับก็เนี่ย
เป็นของขวัญอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาที่บ้านผมไปใช้
<laughs> โอเค งานอัปเดตผลงานสักนิดนึงค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ซ้อมคอนเสิร์ตเป็นหลักเลยครับแทบจะทุกวันเลย เพราะว่าคอนเสิร์ตก็ อีกเดือนหนึ่งต้องโชว์แล้วก็ธีมเป็นลูกทุ่งด้วยมันก็จะยากประมาณหนึ่งเลย ยากเลยสำหรับผมนี่เหมือน พูดว่าไง
ไม่ถนัดเหรอ
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดเลยจริงเหรอ
ต้องจับทีละคำคือผมไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่ง อยู่แล้ว คือหลาย คนในทีมก็ถามว่าไม่เคยผ่านหูเลยเหรออะไรเงี้ยคือพ่อผมเป็นต่างชาติที่ผมผ่านก็จะผ่านเพลงคันทรีอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เพลงคาวบอย มันก็คงจะเป็นลูกทุ่งของต่างชาติมั้งแต่ว่าอย่างคนไทยเราก็ผ่านบ้างอะไรเงี้ยคือ
อ่า
เหมือนผมจะร้องเพลงไหนก็ต้องมาเรียนทีละคำเลยว่า คำนี้ออกเสียงยังไงเพี้ยนเสียงยังไงหรืออะไรเงี้ยทีละคำเลยยากยากมาก
ยากมีแบบ ทำไมถึงต้องเป็นดอกนีออนของวอคะ ทำไมถึงต้องเป็นธีมลูกทุ่ง คอนเซ็ปต์มันได้แบบแรงบันดาลใจมันได้จาก reference มาจากไหน
ผมไม่รู้
<laughs> เราไม่ได้เป็นคนคิดเหรอ
ไม่หรอกคิดว่าเราทำคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้วแล้วมันมีหลายธีมแล้วครับ ลูกทุ่งยังไม่เคยทำมั้งก็เลยอยากจะ ลองอะไรใหม่ๆกัน ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย แล้วแหละที่ได้ลองทำเพราะว่ามันลูกทุ่งทั้งคอนเสิร์ตจริงๆแล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครลองทำเลยมั้ง
เออ
ก็คงจะแปลกใหม่
อะอย่างนี้
ก็ไปดูได้ครับ
ถ้าเราไม่ถนัดในเพลงลูกทุ่งอ่ะแล้วเวลาเราเลือกเพลงมาร้องอ่ะเราจะเลือกจากเพลงจากอะไรคะ
เลือกเพลง
ไม่ว่าให้พี่วอแบบเป็นคนช่วยเลือกมาอะไรอย่างงี้
ที่ จริงๆทีมเป็นคนช่วยเลือกครับแล้วก็มีที่เราพอผ่านหูบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะเสนอไปส่วนมากจะเป็นเพลงที่ mass mass แหละเคยได้ยินกันก็เลยถึงจะพอร้องได้ บางครั้งเราไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะเปิดเคยได้ยินเข้าหูมาก็เลยอาจจะได้ยิน
อ่า
ก็เลยได้ใช้เพลงพวกนั้นบ้าง
เก็บไว้ใน record เลยว่าต้องแบบเพลงนี้ต้องมีในคอนแน่นอน
แต่ว่าประมาณ 90% ผมไม่รู้จัก ไม่เคย
จริงเหรอเออแล้วทีนี้เราแบบเราซ้อมไปได้ประมาณ กี่ความคืบหน้าไปถึงไหนคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
part ร้องอย่างเดียวครับน่าจะประมาณ 80% ได้
อืม
แล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือ part ทำโชว์ แต่ละคนซึ่ง ผมขาพลิกพี่วอผ่าเข่า แล้วลูกทุ่งมันต้องขยับตัวหน่อยยังไม่หายดีก็
ยังไม่หายดี
แต่คิดว่าทันงาน ใช่
เราเรียกว่ามีโชว์แบบว่ามี guest แบบว่าเลือก guest มาจากอะไรยังไงคะเพราะว่าเราเป็นธีมลูกทุ่งไง
เลือก guest มาจากความ
เป็นนักร้องลูกทุ่งไหมหรือว่ายังไง
เป็นครับ mass ในหมู่ลูกทุ่งก็ต้องตรงตามธีมครับซึ่งก็แปลกใจเขามีชื่อมากนะแต่เขาก็รับงานเรา
เออ เออ
ก็ตื่นเต้นแทนแฟนๆครับ
มีแบบ spoil ได้ไหม ว้าวแน่นอน
พี่วอ spoil ไปแล้ว
<laughs>
จริงแล้วแฟนๆบางกลุ่มก็อาจจะรู้แล้วอะไร
เอาจริงเหรอ
มั้งผมไม่
มีบางคนที่ติดต่อไปแล้วแบบไม่ได้ไหม เราอยากให้มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชัวร์เลยครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะง่ายนะไม่
อืม
มีปัญหาเลย
หรือว่าเขาดูจาก EP ที่แล้วของคอนเสิร์ตคุณว่ามันสนุกสนานมันแค่ไหนเขาเลยอยากมาแบบร่วม enjoy อะไรอย่างงี้วะ
อ่ะ ก็เขาอาจจะว่างอยู่พอดีครับ
เออแล้วจะมีแบบว่า part ของโชว์มี part ของร้อง part ของโชว์มันจะ
หมายถึงแยกกันใช่ไหมครับ
ใช่มันจะยากแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
มันยากหมดอยู่แล้วเนี่ยผมพูดจริง
เออ
คืออย่างลูกทุ่งอ่ะ มันจะมีสำเนียงของเขาอะครับแบบ ลูกทุ่งภาคเหนือลูกทุ่งภาคอีสานลูกทุ่งภาคใต้
อ่า
แต่ละคนเขาก็
คือเรามาทั้งสี่ภาคเลยเหรอ
ประมาณนั้นฮะ
เออ
แล้วเราเป็นคนภาคกลางที่ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนมีสำเนียงเหนือไม่เหมือนกันอีกบางเพลงเป็นเพลงฉ่อยอย่างเงี้ย
อืมมีเพลงฉ่อยด้วย
มันรวมอยู่ที่เนี่ย มันรวมอยู่ที่นี่หมายถึงว่าลูกทุ่งแต่ว่าสไตล์ร้องฉ่อยเหมือนสวดมนต์อะ
อ่า
อะไรเงี้ย
เออ
มันจะประมาณเนี้ย
แล้วภาคไหนยากที่สุดที่เราซ้อมมาแล้ว
ภาคที่ไม่ใช่ภาคกลาง
<laughs> ทุกภาค
อย่างเหนือผมยังพอคุ้นเคยอยู่บ้าง
เออ
แต่ อย่าง
ภาคใต้ยากไหม
ยาก ยากหมดเลยพวกนี้ยากเลยแล้วแบบ
อ๋อถึงได้เห็นโชว์แบบเป็นสี่ภาคเลยใช่ไหม
เพลงแล้วกันนะโชว์อาจจะไม่รู้ spoil ไปเยอะแล้วนะเนี่ยไปรอดูแล้วกันครับในบัตรยังพอเหลืออยู่นะครับผมยังซื้อได้อยู่ก็
เออ ยังซื้อบัตร ได้อยู่ใช่ไหมเออซื้อบัตรได้ทางไหนคะ
ซิปอีเวนต์มั้งครับ
ซื้อ
ใช่ ซื้อบัตรได้ทางนี่เลย Official ประกาศไปแล้วทางซิปอีเวนต์นะครับบัตรยังพอเหลืออยู่สามารถไปดูในงานได้สนุกจริงผมว่ามั่นใจว่า
เออ ติดตามได้ทางเพจ official
คือตัวเพลงมันคัดมาเพื่อความสนุกสนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้ม แน่นอนครับ
ยังซื้อหากันได้อยู่เนาะบัตร
ยังหาได้อยู่ครับผม
อัปเดตเรื่องซีรีส์นิดนึง ที่กำลังถ่ายทำอยู่ไหมที่ว่า
อ่ะซีรีส์ยังครับ
เออ ยังไม่เริ่มหรือว่ามีแบบไปเวิร์กช็อปกันแล้วบ้างคะ
อ่า ต้อง ต้องรอให้คอนเสิร์ตจบก่อนครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่ม ผมไม่มั่นใจว่าจะได้เริ่มดูประมาณตอนไหน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหน
คือทีมเขียนบทอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาก็น่าจะ work อยู่แต่ว่าพอตัวเราแบ่งชัดเจนนะครับคือ ทำที่มันใกล้เต็มที่ก่อนคือถ้าเกิดแบ่งคิดหลายเรื่องเลยมันเครียด แล้วมันไม่เต็มที่อะไรเงี้ยก็คือเอาคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตก็หนักมากแล้ว แล้วก็คิดว่าหลังจากคอนเสิร์ตจบก็พักไม่นานหรอกแล้วก็ต้องลุยกันต่อแล้วครับ ครับ
งั้นขอย้อนไปคอนเสิร์ตเห็นว่าของคุณมีอะไรนะ วงแท่งไฟ ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่
มันแบบว่าน่ารักมากเลยนะมันแบบผสมผสานกันกับอะไรนะ
มีความเป็นด้อมเราแล้วกันคือด้อมเราตั้งหมูยอไก่ยออะไรเงี้ย
อ่ะ เออ
แล้วพี่วอเขา ไม่ได้เป็นแค่ศิลปินนะเขาได้ทำงานออกแบบด้วยเขาก็เหมือนได้เป็นดาราด้วยได้ทำงานออกแบบด้วยก็คงชื่นชอบแล้วก็ เท่าที่ผมจำได้เหมือนวงนี้ คิดตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อน
อ่า
เป็นแนวปืนๆแต่ว่าผลิตไม่ทันเพราะว่าพวกนี้มันจะต้องไปหล่อแม่พิมพ์อะไรขึ้นมานานก็เลยได้มาใช้ในรอบนี้ ซึ่งก็แปลกใหม่จริงๆไม่เคยเห็นวง
เออค่อนข้างแปลกใหม่นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนปืนยิงเลเซอร์อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ข้อดีคือแปลก ข้อเสียอาจ
การใช้งานนี่เราทดลองหรือยัง
จะเทอะทะ ไปถึงนึกภาพเราไปเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเกาหลีอะ
เออเราจะไม่ไปยิงหัวคนข้างหน้าใช่ไหม
แต่ มันก็อาจจะเทอะทะแต่ว่าโดยรวมแล้ว user friendly นิดนึงครับมันก็จะไม่อันตรายกับเราหรืออะไรมันก็แข็งแรงอยู่แล้วก็มีหลายสี
เออเน้นความน่ารักเรามีส่วนร่วมอะไรกับปืนฉีดไม่ใช่
อ๋อแล้วก็ในงาน ปืนฉีดน้ำ
เรามีส่วนร่วมอะไรกับแท่งไฟนี้ไหม
มัน ผมมาหลังๆครับมาในขั้นตอนแบบออกความเห็นเรื่องสีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ ตอนแรกมี 8-9 สีอะแต่สุดท้ายต้องเคาะมา1สี เพราะว่าทำของหลายๆ SKU มันขายยากผมว่าก็1อันเดียวแหละครับแล้วก็ขายไป แต่อยากให้ทุกคนมีนะเพราะว่ามันไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตได้ เหมือนแสงมันจะลิงก์กันอะ โชว์ทำแสงกันในปืนก็จะลิงก์อย่างนั้น
มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ present นิดนึง
เป็นบงนี่ไม่เหมือนบง ไม่ก็รู้สึกว่ามันคือ
มันก็จะมีไฟกับ
ได้รำลึกได้ผมว่าได้ดีไซน์อะ งานมันเหมือนงานดีไซน์อะ
เรามีเห็นแล้วของจริงหรือยัง
เห็นแล้วเนี่ยเอาจริงๆทีมาอยู่นะเดี๋ยวหยิบให้ดูไหม
ไหนมี present ปะคะ เอามาไหม
มีบงไหมนะ
เอาบงมาไหม
บง เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเอามาสิ
present นิดนึง เราจะเป็นการ unbox แท่งไฟของอะไรนะ
เป็นไง
หมูยอและไก่ยอ เออใช้ยังไงคะใช้ยังไง อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรแพ็กเกจ
ไอ้เสือไอ้เสือ
เราต้องมีเสือด้วยเหรอ
เอ้ยเอาไปคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
เอาอันนี้เราต้องซื้อหรือว่ามันแจกให้ในงานคะ
ไม่จริงๆนะผมไม่เคยเห็นเสือไหนที่สวยขนาดนี้มาก่อน
เออ
คือเสือส่วนมากเราจะเห็นหลายสี
เอา present ทีละอย่างก่อนก็ได้
ไม่รู้แกะไม่เป็นอ่ะแต่ว่า ข้างในมี
แกะไม่ได้ค่ะพี่ศิลปินแกะเสือไม่ได้
เขามัดเงื่อนอะไรไม่รู้อะ
อ่ะพี่ present ปืนก่อนก็ได้พี่แกะ
present ปืน แกะยากแกะหน่อยฮะ
แกะรอค่ะเดี๋ยว present นะ present แท่งไฟรอ present แท่งไฟรอ
present ปืน present ปืน นี่ก็สีสวยสีสวย
เออน่ารักเนาะ
นี่
เออ เอาเวลาเราแบบต้องการชูแท่งไฟเราทำยังไง
เฮ้ยแกะได้พอดีเลย ไม่น่าเชื่อ
ไหนเราชูแท่งไฟเราก่อนว่าเราใช้งานเราใช้ยังไง เราใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันเนาะ
ไม่วันนี้ผมไม่ได้มาขายเสื้อ
เอาไม่ได้ขายเรา present เฉยๆ
เพราะพอผมเมื่อยผมก็จะกางนะครับผมก็นั่ง
เออเอาเราจะนั่งร้องเพลงบนเวทีเลย
คือมันเป็นประโยชน์ได้เวลาใครไปบางแสนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไป ต่อได้ไหมเมื่อกี้ผมเมื่อยนิดนึง เมื่อกี้เมื่อยฮะก็เลยอ่ะตอนนี้ต่อได้ละ
present พอประมาณนึงการใช้งานทดสอบแล้วใช้ได้แน่นอน
เฮ้ยมีสองสีด้วย
มีเสียงด้วยไหม
เสียงไม่เสียง
เราผลิตมีเสียงไหม เออ อ่ะถ้างั้นฝาก แฟนๆติดตาม แฟนคอนนิดนึงค่ะแล้วก็ผลงานที่จะเห็นสองคนในปีนี้
ครับก็ฝาก ได้ก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตด้วยครับผมคือบัตรยังพอมีเหลืออยู่ครับก็สามารถมาจอยได้ใครไม่ว่างก็สามารถไปดูบัตรไลฟ์ได้เช่นกันนะครับผมหรือก็ ใครยิ่งไม่ว่างไม่สนใจเลยเนี่ยคือเสื่อผมรู้สึกว่าสวยงามมาก
ซื้อไปนั่งที่บ้านได้
นั่งที่บ้านได้ให้อากงอาม่าอาซิมคุณยายอะไรเงี้ยได้หมดเลยอันนี้ก็แปลกใหม่ครับมีดีไซน์ ไปใช้ได้ บอกต่อเพื่อนคนน่ารักกันเนี่ยไม่ธรรมดา ฝากด้วยครับ
ผลงานซีรีส์จะมี
ผลงานซีรีส์ก็รอต่อคอนเสิร์ตเลยครับแต่คิดว่าไม่ทันปีนี้แหละไม่น่าทัน รออาจจะปีหน้าอาจจะทันก็รอเจอกันครับ
แล้วจะมีเพลงมีปล่อยเพลงได้ไหมคะเพลงใหม่อะไรอย่างนี้มีให้แฟนๆฟังไหม
ตามประสบการณ์
ตามประสบการณ์
ปีละเพลงมีครับ
ปีละเพลง
อาจจะมีรอติดตาม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เอา present ปืนก่อน present ปืนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ยินค่ะ